แว่นมาแล้วล่ะค่ะแว่นค่ะแว่นเอาอะไรคะลูก
กลับไปให้ยายให้หน่อย
เอาผักให้ยายหน่อยค่ะ โอ้ยต้องช่วยถือของทุกวันเลย เด็กน้อยไม่มัดปากให้ลูกลูกเอาไปไม่เป็นค่ะ แว่นไหนเอาไปว่าเป็นนะแม่ขั้นใจแม่เฮ็ดจังซี่นี่แว่นกับทีมกลางทางอย่างเดียวโลดอะ เอายังไงอะลูก เอาได้บ่น้อบัดนี้เอาได้บ่น้อบัดนี้เอาเฮ็ดจังไดน้อจะให้มันช้ำนะผักนั่น เอาเบิ่งบัดนี้ ตูดอีตูดอีตูดอีตูดไปแล้ว
แล้วนะยาย
โอ้เลยก็อย่ากวนพี่ดิลูกโอ้ก็ไม่กวนอยู่แล้วโอ้รู้หน้าที่เหรอ โอ้ยายรอรับแล้วยายอย่าหลงสนนะยายเด้อ ให้ยายเก่งจังเลยขอบคุณค่ะ
หนักอยู่นะเนี่ย
มันหนักอะดิมันลากมาเลย เอาให้บักอ้วนคาบหน่อยสิ
ไม่ได้เรื่อง
ไม่ได้เรื่องเลยเหรอโอ้ก็ไม่ชอบคาบเหรอโอ้คาบไม่เป็นโอ้สวัสดีครับแม่ยังลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ก่อนเร็วแม่จะให้กินปลาเร็วๆสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คนอะไรไม่สวัสดีครับเลยเดี๋ยวนี้ล่ะขี้เกียจขี้เกียจทุกอย่างเลยล่ะ
เดี๋ยว นี่ครับ นี่ครับ
โอ้ก็สวัสดีครับป๊าป๊าก็ได้ล่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยว
โอ้ยคนหยัง
ครับ
พี่เฮ็ดเป็นตาช่างแต่บัดนี้ไปแล้ว โอ้ยไม่ถืออีกเหรอพี่แว่นน่ะ
เก่งจังเลย
เข้าบื้นรถทำไมอะลูก แว่นได้บ่หัวแว่นน่ะหนวกหูเลยอะป๊าป๊าอันนี้มันคาบได้อยู่อันนี้มันคาบไม่ได้ลูกมันสกปรก แม่จ๋าให้ลูกคาบอีกหน่อยลูกอยากคาบอีก
ไม่มีหมด ไม่ได้กินข้าวเนาะ อาหารโอเค
ใครอยากกินอาหารเม็ดเอ้ยพี่ตังเป็นยังไงทำไมเกาจังเลยลูก แดงเยอะเหรอเนี่ยโอ้ยแดงตรงคอที่เดิมเนี่ย แต่ข้างบนยุบลงละเดี๋ยวตรงนี้เหรอ มันคันเหรอนั่นลืมซื้อยาละ เดี๋ยวซื้อบ้านนี้ก็ได้เออทาให้อยู่ทาให้อยู่ คือคันแต่เนาะคือคันแต่เนาะ โอ้โห หนูไปลงน้ำมาเหรอหรือเหงื่อเต็มหลังเลย เหงื่อเต็มหลังเลย ดูดิ
ตายเหรอ
สงสัยพันไข้ห่อน
ไม่ได้ลงน้ำไม่
เหงื่อเต็มหลังเลยเหมือนคนเลย
มันร้อนเนาะ
อากาศมันร้อนนะลูก
ใช่ก็เกา ถ้าเกินบอกลูก นะ มันไม่เป็นแล้ว
โอ้ย มันร้อนเนี่ยมันร้อนเนี่ยมันร้อนเนี่ย มันคายออกมา โอ้เบื้อนรถทำไมเนาะ อะไรนี่ลูกน้องกินอะไร ต่างกันไม่ได้กินหยังเลยอ่ะ มันรู้นะว่าจะถ่ายคลิปมันก็จะไปกองทรายให้ได้นะไอเด็กพวกนี้ ตัวละครเหรอเนี่ย โอ้ก็เปล่าสักก็หน่อยหรอกโอ้ไม่ใช่ตัวละครหรอกโอ้ก็แค่อยากให้พี่ๆเห็นว่าโอ้จะไปทำอะไร โอ้ย มันร้อนนะลูก ไปไปไปกระโดดจุดๆไป วันนี้กินอะไร หืม หมูอ้วนเห็นอะไรลูกอ้วนเห็นอะไรอ่ะ หืม มีอะไรอีก อย่าสังกะสีจะบาดขาด้วยนั่น เขาตันไว้แล้วยังจะไปอยู่ โอ้ย เขาเทนั่นไปดูดิพี่โอ ไม่ดิกไม่เอาลูกมา ออกมาลูกมาตาจะเอาสังกะสีไปใส่ตรงนั้นนะดิ หนูพากันไปทำ อุ้ยไปดูเขาเทนั่นดิ มาเร็ว อุ้ยเขาทำตะลิง ไปไม่ดิกปะไปดูกัน โอ้โอ้โอ้ โอ้ครับ ไม่ไปหลอกล่อเขานะลูก ตัวเท่ากับเปียกเดียว โอ้ยบึ้นรถเล่นอยู่อากาศยิ่งร้อนเนาะ โอ้ยหนูเห็นไก่ไหม ไม่เอามันเอาไม่ถึงหรอกลูก แม่น่ะอยากได้นะ ไปดูที่เขาเทอุ้ยเขาเทอันนี้ ที่ฝุ่น ตลบเลย ฝุ่นตลบเลย โอ้ย เขาทำตลิ่งฝั่งโน้นนะคะทุกคน เนี่ย ฝุ่นเต็มเลยอ่ะ น้ำวันนี้ไหลแรงนะ อากาศยิ่งร้อนฝุ่นก็ยิ่งเยอะ วันนี้ฝนตกอะลูกทำไมมันมีรู บอกอ้วนไปไหนอีก ไปดูอ้วนดิ ไปมองดูไก่ไม่ได้กินเขาหรอก ไม่ได้กินเขาหรอกนะไม่ดิกนะไม่ดิกยิ้มมันหวานน่ะ ยิ้มมันหวานค่ะ ดีกยิ้มงามช้ำนี่ดีก็เป็นคนสวยอยู่แล้ว บอกอ้วนไปทำอะไรวะ ไอ้อ้วนไปทำอะไรเดี๋ยวไปตามดูไอ้อ้วนก่อน ชอบไปแอบส่องเพื่อนบ้านอยู่เรื่อยเลย โอ้ยเสร็จแน่วันอาทิตย์เนี่ยกินมะม่วง วันหยุด โอ้ย หนูร้อนมากเหรอลูกฮะ หนูร้อนมากเลยเหรอ เออไหน หูก็ดีอยู่นี่แล้วคันอะไรอีกล่ะ คันตรงคอ ต้องทายา เดี๋ยวทายาให้เดี๋ยวไปดูบอกอ้วนก่อนไปหลอกล่อเพื่อนบ้านอีกแล้ว นั่นมันหลอกล่อเพื่อนบ้านอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นทำไมตรงนั้นมันหลุดลงมาอีกแล้วอะ มาหาแอบดูเพื่อนบ้านอยู่เรื่อยเลยเราอะนะแว่นนะ แว่นมาดูเพื่อนบ้านไหมลูก ไปดิลูกเดิน เดินเดินเดิน อ่ะเดินเดินเดิน วันนี้จะมารอตาตาแต่หัววันเลยไหม มาริโอ มาริโอเอ้ยโอ้เครื่องบิน อ้าวแม่ดิกมาแล้วอ่ะแม่ดิกอ่ะ ดิกกับแม่ที่กันไหนดีว่ามีโมอ่ะ <laughs> ป้าป้าพออยู่เป็นโมดีก็ดีก็เลยมาเลยอ่ะ ไม่เล่นกันเหรอ อันแน่รักกันจัง อะจึง ใครแกล้งใครแกล้งหนู อะจึง อันเนี้ย โอ้โหเลข11ยืนดูอะไรเนี่ย พี่เหมียวไปไหนไม่รู้ เหมียวยังไม่มา แว่นแว่น แว่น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 ไปไหนอะลูก แว่นแว่นมานี่แว่นเอาเป๋าตังค์ไปให้แม่จ๋าหน่อย แบบว่าใช่หน่อยเอาเป๋าตังค์ให้แม่จ๋าหน่อย ไปแม่จ๋าเด้ออย่า บอกอ้วนมันกระเป๋าตังค์ป๊า เอาไปให้แม่จ๋าลูก ให้แม่จ๋าเด้อ <laughs> เออไม่ทำให้น้องลูกเอาไปให้แม่จ๋าแม่จ๋า มีตังค์นะ เอาไปให้แม่จ๋าหรือจะให้ใคร อย่าทรยศให้ยายนะ <laughs> แม่จ๋ามาเอาเองเลยอะ
ไม่ถึงมาให้หน่อย
มันเอาว่าหอนมันจากออกก่อน
พี่แว่นหยิบมาให้หน่อย
<laughs> เอาไปให้มันถึงแม่เร็วลูก
พี่แว่นหยิบมาให้หน่อย
<laughs> มาโอ้ไปให้แม่จ๋าลูกเอาไปให้แม่จ๋า
มาเอามาให้หน่อย
โอ้ ก็เอาไม่เป็นเลยเหรอป๊าป๊า โอ้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะโอ้
พี่โอมาให้หน่อยครับ โอมาให้หน่อยครับ
ก็เอาไม่เป็นเหรอแม่ล่ะโอ้
โอ้ย
โอ้ยน้ำลายเต็มเลย เล่นผิดอย่างละ
ไหนปวดท้องไงไหนปวดท้องไง อะไรหนอไอหมู
โอ้ยรักกันจังเลย
ไม่หนอหมู
แม่คือว่ามากอดตังอ่ะแม่ไปกอดตะบักอ้วนน่ะ
ไม่หมู
แม่ไปกอดบักอ้วนนี่นะแม่ก็ต้องมากอดตังที่ล่ะ
ไอ้มัน วันมันไม่รู้หน้าที่
รู้หน้าที่ รู้หน้าที่ที่สุดเลย
กินเลยกินเลยไหนว่ากินข้าวอีก
อุ้ยแม่ต้มปลาให้อยู่
ในหมูหมู
หมูตอนนั้น มันแสบมันคันมันร้อนมันแดงอะลูก ข้างล่างมันก็หายแล้วนี่นะ
หมูหมู
กินข้าวจะได้กินยาเนาะ
หมูหมู
แม่น่ะอยากฆ่าพี่ตังจังเลยอะ
หมูหมูหมู
เอาลงไปอีกแล้วขานั่น เนาะพี่ตังนะ ตังก็ช่างบักอ้วนนะสิแหละบักอ้วนเอาลงไปอะตังก็ต้องไปมุด ตังก็ต้องไปมุดอ่ะโอ้ย ไม่ไหวเลยเนาะลูกเนาะ พี่แว่นกินดิลูกกินน้ำขาบักอ้วน
ไม่ได้เอามาใส่
น่ะเข้าไปเล่นกันแล้ว นั่นมันจะตก คันอะไรนักหนาหิวเข่ามันทำทาขั้นเดี๋ยว หิวเข่าแล้วทำทาขั้นเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแม่บอกหน่อยเจอคลิปหน้ากับแม่นะคะนั่น บ๊ายบาย